ลมแรงคืออย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยกระจายอย่างนี้เลยนะครับ ท่อ2 นิ้ว ก็ทักทายแฟนคลับ FC ศาสตราบนโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ทีมงานอยู่ที่พื้นที่อำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็งานติดตั้งชุด 1,500 วัตต์นะครับ 6 แผง หน้างานของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกับทีมงานที่นู่นเลยนะครับ ตัวท่อนะครับเป็น ตาเสือนะครับ 2 นิ้ว เกลียวนอกเกลียวใน 10 ท่อนนะครับ เตรียมไว้ 10 ท่อน ฝั่งทางนี้เป็นบ่อบาดาล 6 นิ้ว 52 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะหย่อนที่ 40 เมตรกันเลยนะครับ นี่ โคกหนองนานะครับกำลังขุด โครงสร้างอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ6แผงใหญ่ๆนะครับ ทีมงานกำลังเซตขาตั้งโครงสร้างกันนะครับ ทีมงานกำลังหย่อนปั๊มกันนะครับ หย่อนด้วยท่อ 2 นิ้ว 40 เมตรนะครับ ฝั่งทางนู้นงานโครงสร้างนะครับ แบบใหญ่ เสา4ต้นตอหม้อ4ต้นนะครับ ก็ลงตอหม้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขึ้นแผงนะครับ ตัวนี้โครงสร้างเราเป็นน็อกดาวน์นะครับน็อกดาวน์มาประกอบที่หน้างานนะครับ ก็เป็นเสาสูง 3 เมตรนะครับ คานบน4คานนะครับ สำหรับวางแผง6แผงนะครับ ลงตอหม้อเรียบร้อยนะครับ ตอหม้อ4ต้นนะครับ กำลังขึ้นแผ่นกันนะครับ ตอนนี้เราขึ้นได้4แผ่นนะครับ ก็เป็นจินโกโซล่านะครับ 475 วัตต์นะครับ แผงแท้ Tier 1นะครับ แผ่นที่5นะครับจินโกโซล่า 475 วัตต์นะครับ วางบนโครงสร้าง โอไนท์นะครับ เสา4ต้นนะครับ4คาน ตัวนี้เป็นแผ่นสุดท้ายนะครับ แผ่นที่6นะครับ เดี๋ยวขึ้นแผ่นเสร็จบ่อบาดาลเราก็ลงปั๊มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทดสอบน้ำกันเลยนะครับ เราได้เห็นน้ำกันแล้วนะครับ ตอนนี้ 2 นิ้ว 16 คิวนะครับ Candelo High Volt 1,500 วัตต์นะครับ น้ำแรงได้ใจเลยนะครับ แผง ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ต้องลุ้นน้ำนะครับ น้ำเราจะออกทันไหม ตอนนี้เราหย่อนไป 40 เมตร น้ำตอนนี้ยังใสดีนะครับยังใสดีนี่เป็นน้ำที่เพิ่งเปิดเลยนะครับ ห่างจากบ่อประมาณ 15 เมตรได้นะครับ ปั๊มกับแผงตั้งห่างกันนะครับ อันนี้ก็สายจะเป็นอนุกรม6แผงนะครับเป็นอนุกรมทั้ง6เพราะว่าเราใช้ไฮโวลต์นะครับ เป็นปั๊มไฮโวลต์ ไม่ต้องแยก2 string เดี๋ยวหลายคนก็จะมีคำถามกลับมานะครับ ว่างานติดตั้งปั๊ม 1,500 วัตต์บางงานทำไมใช้4แผงบางงานใช้6แผงนะครับ ก็ ใช้แผงเยอะไม่ผิดนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าปั๊ม 1,500 วัตต์กินไฟ 1,500 วัตต์นะครับ ถ้าแผงเยอะนะครับ แดดน้อยแดดไม่มีนะครับ สถานะไฟก็ยังได้สูงอยู่นะครับ ปั๊มก็ยังทำงานได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าแผงน้อยนะครับถ้า แดดอ่อนลมล่มมานิดนึงนะครับเขาก็จะ drop ลงนะครับ อันนั้นคือธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเราใช้ไฟจากแสงอาทิตย์นะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็ลูกค้าก็ใช้6แผงนะครับ ก็เพื่อตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ แก้ปัญหาตรงนี้อยากได้น้ำแบบต่อเนื่อง ไหลต่อเนื่องระดับคงที่ไม่ลดนะครับ แม้แดดจะน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับคอนเซปต์ของงานนี้ ความแรงคืออย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยกระจายอย่างนี้เลยนะครับท่อ2นิ้ว 16 คิวนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับที่เราใช้แผงเยอะนะครับ เพราะบ่อน้ำดีนะครับ จัดให้เต็มประสิทธิภาพมาเลยนะครับ ก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ FC เก่านะครับ ตั้งแต่ ทีมงานเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะชุดที่3หรือชุดที่4นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบกันเรื่อยๆยาวๆเลยนะครับ ก็เราได้เห็นน้ำเห็นการลองไปแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับบ่อนี้น้ำสุดยอดมากนะครับ สุดยอดเลยช่างเจาะการันตีนะครับ เราจัดเต็มมาเลย6แผงจินโกะนะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวทีมงานก็เริ่มลงมือเก็บรายละเอียดกันนะครับ เก็บสายไฟเก็บตู้ control กันเลย ตู้ control นะครับ เป็นไฮโวลต์นะครับ กล่องใหญ่เบอร์2นะครับ ตู้เบอร์2สายไฟก็ร้อยท่อไปที่บ่อนะครับ เลย เปิดทดสอบกันนะครับ หลังจากเราเก็บรายละเอียดงานกันเรียบร้อยนะครับ2นิ้วก็ เต็มอย่างนี้เลยนะครับ เต็มอย่างนี้เลยแดดอ่อนๆนะครับแดดอ่อนๆนี่6แผงได้เปรียบมากนะครับ น้ำแป๊บเดียวเปิดขึ้นไปตรงนู้นแล้วนะครับ แมคโครกำลังขุดอยู่นะครับ เปิดเยอะไม่ได้ลองสักพักหนึ่งนะครับ เปิดเช็คอีกทีนึงนะครับก่อนส่งมอบนะครับ เพื่อความมั่นใจ เบรกเกอร์กันฟ้านะครับ ใส่ครบนะครับ
มาให้สร้างแรงดัน
ไฮโวลต์ นะครับ ตัวโครงสร้างตัวแผ่นนะครับ6แผง โครงสร้างก็เรียบร้อยนะครับ น้ำก็ผ่านแรงดีนะครับ กับเบอร์ติดต่อนะครับ 0850150915 นะครับ ทีมงานคุณภาพศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ ลากันด้วยมุมนี้นะครับ สวยๆ